นี่แม่สิขาย199ได้มาให้ลง99วันนี้
อ๋อให้มันลงท้ายด้วย99
จ้าก็เอาแม่เอา99ให้ร้อยแม่ก็ขายมันบ่ได้
ที่ ค่ะ อันหนูถามเนี่ยอันต้นเขียวกับต้นแดงมันต่างกันตรงไหน
ต้นเขียวกับต้นแดงมันขึ้นอยู่ที่ว่าเขามีแดดบ่มีแดด
บ่เกี่ยวกับตัวผู้ตัวเมียแม่นบ่
เอาอันนี้มันพันธุ์เดียวกันลูกตัวเมียก็ได้มันแตกต่าง เจ้าปลูกใส่แดดมันก็ออกแดงงามมันสมบูรณ์
อ๋อถ้าโดนแดดจะเป็นสีแดงถ้าบ่โดนแดดสีเขียวบ่คะ
แม่น
อ๋อหนูเข้าใจว่าสีเขียวสีแดงเป็นตัวผู้ตัวเมียแบ่งกันจั่งซี้
มันคนละอย่างถ้าว่าตัวผู้ตัวเมียนี่มันคนละสายพันธุ์เลย
ต้นอ๋อตัวผู้ตัวเมียคนละสายพันธุ์บ่สามารถเบิ่งลำต้นได้เนาะ อ๋อ แม่ปลูกมาจักปีแล้วคะ
7-8 ปีแล้วยังว่าแต่แม่ซื้อมานี่
ตั้งแต่7-8 ปีแม่ซื้อมาต้นละ7,000ติ
7,000กระถางบักยางงามถ้าใส่กระถางก็ยางงาม
ป๊าดต้นละ 7,000
ซื้อในงานซื้อในงานจะทุกรอด
ซื้อในงานอยู่กรุงเทพ
เออ
อ๋อ ว่านมหาเสน่ห์เหรอคะ
จ้าปลูกแล้วผัวฮักผัวหลง
อ๋อ
เอ้าแม่ว่าได้เว้าเล่นซะอีหลี
โอ้ยลิ้นว่ะ วันนี้นะคะกิกกี้ก็ได้มีโอกาสผ่านมาที่หอพักของคุณแม่สำรวยนะคะ ซึ่งอยู่ที่หน้าป้ายม.ใหม่หรือหน้าป้ายมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ซึ่งจุดนี้นะคะก็จะเป็นแหล่งธุรกิจหรือว่าเป็นจุดเศรษฐกิจอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่มีหอพักจำนวนมากค่ะ คุณแม่สำรวยนะคะก็มีอาชีพเป็น อดีตนะคะก็เป็นข้าราชการนะคะ ซึ่งตอนนี้เกษียณแล้วนะคะ ก็มาทำธุรกิจเปิดหอพักค่ะ ซึ่งคุณแม่ก็ปลูกต้นไม้เพื่อความสุขนะคะ ซึ่งจากการสอบถามได้ข้อมูลจากคุณแม่คุณแม่มีความรู้เรื่องต้นไม้เยอะมากเลยนะคะทุกคน และต้นไม้แต่ละต้นที่คุณแม่ปลูกก็เป็นต้นไม้โบราณ ต้นไม้ที่แบบว่า ราคาแต่ละต้นก็ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ คุณแม่สำรวยนะคะ ก็ได้เล่าให้กิกกี้ฟังว่าต้นนี้นะคะมีชื่อว่าว่านมหาเสน่ห์หรือว่านดอกทองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนอกจากจะได้ความรู้เกี่ยวกับการ สังเกตว่าต้นไหนนะคะ เป็นต้นตัวผู้หรือต้นไหนเป็นต้นตัวเมียนะคะ กิกกี้ก็ได้ข้อมูลจากคุณแม่ก็ถือว่าเป็นอีก ท่านนะคะที่มีประสบการณ์ในการปลูกแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องต้นไม้แต่ละชนิดอย่างดีเลยนะคะ โดยเฉพาะต้นนี้นะคะซึ่งเป็นว่านโบราณว่านที่คน เมื่อ 7-8 ปีนะคะ นิยมปลูกแล้วก็ตามหาและที่สำคัญราคาแบบแรงมากค่ะทุกคนก่อนหน้านี้เมื่อ 7-8 ปีนะคะ คุณแม่บอกว่ามีงานโชว์ซึ่งเป็นการโชว์ต้นไม้นะคะ สถานที่กิกกี้ไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะ ออกสื่อไม่ได้ค่ะทุกคน สถานที่ตรงนั้นนะคะ ก็มีการจัดวางต้นไม้ต้นนี้นะคะ ซึ่งตั้งราคาไว้ที่ต้นละ 1 ล้านบาทค่ะทุกคน กิกกี้ได้ยินครั้งแรกก็แทบแบบช็อกเลยนะคะ เพราะว่า กิกกี้ก็เพิ่งรู้ว่าก่อนหน้านี้เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งหรือว่าเป็นว่านอีกชนิดหนึ่งที่ คน อยากจะเอามาปลูกนะคะ อยากจะเอามาปลูก แต่เนื่องจากว่าราคาแรงมากนะคะ จุดที่คุณแม่ไป ดูหรือว่าไปพบเจอต้นนี้นะคะ ก็อยู่ในกรุงเทพมหานครค่ะ เป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถ บอกหรือว่าออกสื่อได้นะคะ ดังนั้นให้เพื่อนๆเข้าใจว่าต้นไม้ต้นนี้หรือว่านชนิดนี้ก่อนหน้านี้เมื่อ 7-8 ปี เป็นต้นไม้ที่ราคาแพงมากแล้วก็คนตามหานะคะ คุณแม่เล่าให้ฟังว่าคุณแม่อยากได้นะคะ แต่เนื่องจากว่าราคาสูงค่ะ ก็เลยเลือกต้นที่แบบว่าต้นไม่สวยต้นเล็กๆ แบบต้นขี้เหร่เงี้ยค่ะทุกคนต้นที่คนไม่ซื้อแล้วนะคะ เขาก็ขายให้ในราคาต้นละ 7,000 บาทค่ะ หลังจากนั้นนะคะ วันเวลาผ่านไปคุณแม่ก็เอามาขยายพันธุ์ค่ะ 7-8 ปีนะคะ ก็ได้ฟอร์มนี้นะคะ แล้วก็จำนวนต้นค่อนข้างเยอะมากค่ะ คุณแม่ก็เริ่มแบ่งปันให้กับ คนที่สนใจแล้วก็อยากจะเอาไปปลูกนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ คุณแม่ก็เอามาปลูกไว้หน้าหอพักนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีการแบ่งใส่กระถางเพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ในราคา กระถางนะคะ 199 บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเอาไปปลูกไปทดลอง ปลูกนะคะ เพราะว่าเป็นไม้ที่หายากแล้วก็คนสมัยก่อนนะคะ อยากได้อยากเอาไปปลูกค่ะ กิกกี้ก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ มีโอกาสได้รู้จักต้นนี้นะคะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ กิกกี้ก็ไม่มั่นใจว่าต้นกำเนิดแต่ละจุดเนี่ยหรือว่าสถานที่ที่ต้นไม้ต้นนี้นะคะ ได้ออกมาขยายพันธุ์ให้คนทั่วๆไปเนี่ยได้ปลูกได้มีโอกาสได้เห็นนะคะ เป็นสถานที่หรือว่าแหล่งสายพันธุ์เดียวกันหรือไม่นะคะ ต้นที่บ้านกิกกี้นะคะ ก็เป็นต้นที่กิกกี้ได้มาจากประเทศเขมรนะคะ กิกกี้เป็นคนอุบลราชธานีนะคะ เดินทางกลับไปที่บ้านค่ะ ก็มีโอกาสได้ไปชายแดนไทย ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างประเทศไทยประเทศเขมรหรือประเทศกัมพูชานะคะ จุดที่กิกกี้ข้ามไปก็คือบริเวณช่องเม็กค่ะ เราจะสามารถข้ามไปที่ประเทศเขมรได้นะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีตลาดนะคะ ตลาดที่เขาขายต้นไม้ ในป่านะคะ หรือว่า สมุนไพรต่างๆเยอะมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้ไปก็คงจะได้มีโอกาสได้เจอต้นไม้แปลกๆ รวมทั้งไม้หายากนะคะ ที่บริเวณชายแดน ลาวกัมพูชา ซึ่งจุดนั้นนะคะ ก็เป็นอีกจุดที่ถือว่ากิกกี้ได้ต้น ว่านเขมรหรือว่านมหาเสน่ห์นะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ ว่าเป็นว่านดอกทองเนี่ยกลับมาเพื่อที่จะเอามาปลูกมาขยายพันธุ์แล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมากิกกี้ก็ได้มีการแบ่งปันแล้วก็ขยายพันธุ์ค่ะ แต่วันนี้นะคะกิกกี้ได้มาเจอ อีกแหล่งนะคะ ซึ่งคุณแม่เนี่ยเขาได้มาจากกรุงเทพมหานครอย่างที่กิกกี้บอกนะคะว่าแหล่งที่มาเนี่ยค่อนข้างเป็นแหล่งที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะ แต่กิกกี้ก็เชื่อว่าคุณแม่เป็นคนพูดจริงทำจริง และที่สำคัญค่ะ คุณแม่เขาก็เป็นคนรักต้นไม้นะคะ แล้วก็เสาะแสวงหาพันไม้ที่แบบเป็นไม้หายากนะคะ และก็ เป็นคนที่ใจกว้างด้วยนะคะ ใจเด็ดใจกว้าง กิกกี้ได้คุยด้วยกิกกี้ก็รู้สึกแบบ โอ้โหร้องว้าวเลยนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็ถือว่าเป็นอีกคนนึงนะคะ ที่กล้าได้กล้าเสียมากๆกับการเลือกซื้อต้นไม้แต่ละชนิดนะคะ ซึ่งวันนี้กิกกี้ก็ได้เรียนรู้วิธีการปลูกนะคะ และกิกกี้ก็เอาต้นที่คุณแม่แบ่งปันให้ในราคา 199 เอากลับมาบ้านกิกกี้ด้วยนะคะ เพราะว่ากิกกี้ก็อยากได้สายพันธุ์ใหม่ๆที่ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งหรือว่าแหล่งที่มาอีกแหล่งหนึ่งเพื่อที่จะเอามาแยกขยาย เพื่อจะได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ต่อไปค่ะ วันนี้นะคะกิ๊กก็ต้องขอบคุณคุณแม่สำรวยนะคะ ที่แบ่งปันความรู้แล้วก็ประสบการณ์เพื่อที่จะให้กิกกี้ได้มีความรู้มากยิ่งขึ้นนะคะ เกี่ยวกับว่านดอกทองแล้วก็ว่านมหาเสน่ห์ค่ะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดกิกกี้มีโอกาสนะคะกิกกี้ก็จะแวะมาเก็บข้อมูลจากคุณแม่สำรวยอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ลาทุกคนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
แม่เรียนไปแม่มานั่งเฝ้าหอพักทะลุ
อ๋อ อันนี้ต้นยังแม่
เพชรน้ำหนึ่ง
เพชรน้ำหนึ่ง
ตอนแม่ซื้อมาเนาะซ้ำนี่แล้วเนาะแม่ไปซื้อราคาสูง55 บาท
จ้า
แต่บัดนี้แม่ก็พี่เป็นงานเป็นไรหุ่นละก็ได้ละหน่อยดอก
เป็นธุรกิจเลยตัวนี้
แม่ว่าธุรกิจเลยล่ะแม่มักแม่ก็เฮ็ดเล่นไปสิแล้วแล้วแต่มันสิไปไสแหละแม่บ่ได้ว่ายากเด้
อ๋อมาก
<laughs> แม่ว่ายากจักเทื่อว่าแต่แม่มัก
<laughs> ดีเนาะ